สิบ เหตุผลทางด้านความเชื่อเกี่ยวกับห้องน้ำที่ซินแสรู้แต่เขา ไม่บอกคุณมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอฝากหนังสือรู้ทันฮวงจุ้ยด้วยหลักการ Design ของทาง All About บ้านด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาเองค่ะ เขียนเพื่อต้องการให้คนทั่วไปรู้เหตุผลทางด้านฮวงจุ้ยในเชิงหลักการออกแบบวิทยาศาสตร์ มากกว่าความเชื่อโบราณโบราณอีกต่อไป ข้อที่หนึ่ง ทำไมห้องน้ำถึงไม่ควรอยู่กลางบ้าน นั่นเพราะว่าคนจีนถือว่าตำแหน่งกลางบ้านเนี่ยถือเป็นตำแหน่งหัวใจของบ้าน เมื่อเราเอาห้องน้ำที่เป็นศูนย์ขับถ่ายสิ่งสกปรกมาไว้อยู่ตรงกลางบ้าน จะส่งผลให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยร่างกายไม่ปกติอ่อนแอ และทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย ในด้านการออกแบบเราก็ไม่เอาห้องน้ำมาไว้ตรงกลางบ้าน ไม่ใช่เพราะว่าเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ย แต่เพราะว่าการเอาห้องน้ำมาไว้ตรงกลางบ้านเนี่ยมันทำให้ห้องน้ำไม่สามารถใส่หน้าต่างระบายอากาศได้ ต่อให้คุณระบายอากาศได้ มันก็จะวนเวียนอยู่ภายในบ้าน กลิ่นอึกลิ่นอะไรต่างๆก็วนเวียน ดังนั้นในการออกแบบจึงนิยมนำห้องน้ำไปชิดไว้ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพื่อให้สามารถใส่หน้าต่างหรือพัดลมดูดอากาศและให้อากาศมันไหลเวียนดูดอากาศที่ไม่ดีออกไปได้ ทำให้ในบ้านเนี่ยมีแต่อากาศที่ดีข้อที่สอง ห้องน้ำไม่ควรอยู่ตรงกับประตูบ้าน ทำไมถึงไม่ควรอยู่ตรงนั้นหรอ ก็เพราะว่าคนจีนเขาเชื่อว่าประตูทางเข้าบ้านเนี่ยมันเป็นทางที่ให้พลังงานชี่ไหลเข้าไปในบ้าน แล้วพอมันไหลเข้าไปปุ๊บมันไปเจอห้องน้ำดักอยู่ หมายความว่าพลังงานที่ดีมันก็จะเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ และห้องน้ำเขาก็เชื่ออีกว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้ระบายสิ่งที่ไม่ดีออกไป พอพลังงานที่ดีเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บ สิ่งที่ดีมันก็ถูกดูดออกไปตามส้วม การที่พลังงานดีถูกดูดออกไป และพลังงานเสียที่อยู่ในห้องน้ำพอเปิดประตูมาปุ๊บพลังงานเสียก็สวนกลับออกมา สองสิ่งนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ทำให้คนจีนเชื่อว่าไม่ควรเอาห้องน้ำอยู่ตรงกับประตูทางเข้าบ้าน ส่วนเหตุผลทางด้านการออกแบบของไทยก็ไม่นิยมให้ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยอยู่ตรงกับประตูห้องน้ำด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันทำให้การออกแบบนั้นดูไม่ดี เวลาที่คุณเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วคุณเห็นประตูห้องน้ำหรือเห็นประตูมันเปิดอยู่เงี้ยมันก็อุจจาตาหรือไม่ลื่นลมในการใช้ชีวิต แต่ถ้าคุณไปสังเกตของต่างประเทศดีๆ คุณจะพบว่าต่างประเทศเขานิยมเอาห้องน้ำมาไว้อยู่ตรงกับโถงหน้าบ้าน โถงรับแขก โถงที่เวลาเดินเข้าไปบ้านแล้วจะเป็นโถงพักไว้วางรองเท้า ไว้เก็บอุปกรณ์ ไว้เก็บร่ม ไว้เก็บเสื้อโค้ทต่างๆ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนั้น นั่นเพราะว่าวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยต่างกัน เขาถือว่าห้องน้ำมาเป็น public zone เขาต้องการเอาไปตั้งไว้หน้าบ้านเพื่อที่เวลาแขกไปใครมาก็ drop อยู่ตรงหน้าบ้านก่อน เข้าห้องน้ำก่อนอันดับแรก ไม่ต้องเดินผ่านเข้าไปยังข้างในเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำ มีอุปกรณ์สัมภาระอะไรก็วางไว้ตรงหน้าบ้าน แต่ของคนไทยหรือคนจีนเขาไม่ต้องการให้ ทำแบบนั้นเพราะเขาถือว่าการเอาห้องน้ำไปอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันอุจจาตา ข้อที่สาม คนจีนเชื่อว่าห้องน้ำไม่ควรอยู่เหนือห้องครัวหรือหิ้งพระ เพราะห้องน้ำก็คือธาตุน้ำ ส่วนห้องครัวและหิ้งพระก็คือธาตุไฟ น้ำอยู่เหนือไฟ น้ำกับไฟมันไม่ถูกกัน ถ้ามันเกิดอยู่ตรงกัน อยู่ใกล้กันเมื่อไหร่ มันจะทำให้ปัญหาในเรื่องการเงินแย่และสุขภาพย่ำแย่ ส่วนในทางด้านการออกแบบเราไม่ได้เชื่อว่าน้ำกับไฟมันอยู่ใกล้กันไม่ได้ แต่เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยด้านใต้มันมีระบบท่อต่างๆ ที่มันจะต้องใส่ข้องอ พอมันมีข้องอยิ่งรอยต่อมีเยอะมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเสี่ยงต่อการที่มีโอกาสให้น้ำรั่วออกตามแนวข้อต่อมากเท่านั้น แล้วพอมันรั่วเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันรั่วใส่หิ้งพระใส่หิ้งครัว มันก็ไม่ดี เวลาที่คุณจะไป maintenance หรือไปซ่อมแซมมันเนี่ย คุณก็จะต้องเปิด service เปิดช่อง service ออกมา แล้วคุณก็ต้องไปซ่อมเรานึกดูสภาพที่ท่อมันท่อน้ำท่ออึอะไรต่างๆ มันหยดใส่ห้องครัว มันหยดใส่หิ้งพระ มันก็ดูไม่ดีอ่ะ คนไทยเราก็ไม่ชอบให้อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมาเปิดกับหิ้งพระหรือในห้องครัวที่มีการทำอาหาร ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมห้องน้ำมันถึงไม่ควรอยู่ตรงกับห้องครัวหรือหิ้งพระ ข้อที่สี่ ห้องน้ำไม่ควรอยู่เหนือโต๊ะกินข้าวหรือประตูหน้าบ้าน ข้อนี้เหตุผลเหมือนกับข้อที่แล้วเลยแต่มันจะต่างกันตรงที่ถ้ามันอยู่เหนือประตูหน้าบ้าน พอเวลาที่น้ำมันหยดมาติ้งติ้งติ้ง ประตูหน้าบ้านเป็นช่องทางที่คนเดินผ่านเข้าออกอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าน้ำมันหยดใส่หัวกว่าเราจะไป maintenance เนี่ยมันก็ดูไม่ดีดูแย่ที่มันมีน้ำอะไรไม่รู้มันเหม็นหล่นใส่ลงมาหน้าบ้าน หรือแม้กระทั่งตรงโต๊ะกินข้าว ใครมันจะไปชอบล่ะ นั่งๆอยู่ดีๆมีน้ำจากห้องน้ำหยดลงมา ข้อที่ห้า ประตูห้องน้ำไม่ควรอยู่ตรงกับทางเดินหรือปลายบันไดนั่นเพราะเขาเชื่อว่าจะทำให้พลังงานชี่เนี่ยพุ่งตรงเข้าไปในห้องน้ำแล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีพลังงานชี่รั่วหาย ถ้าในด้านการออกแบบเราก็ไม่ได้มีอะไรมาก โดยส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่ความสวยงามเป็นหลัก ถ้าคุณเดินเดินตรงทางโถงบันไดเนี่ยคุณเดินไปแล้วคุณไปเจอกับห้องน้ำสิ่งที่คุณก็ต้องคิดเลยว่าเฮ้ย เดินไปแล้วมองเห็นประตูห้องน้ำมันก็รู้สึกไม่ดีแล้วว่ามันควรจะเห็นอะไรที่สวยงามหรือเป็นผนัง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทางเดินหรือเป็นบันไดมันก็ไม่ควรขึ้นไปแล้วไปเจอกับห้องน้ำโดยตรง ข้อนี้เนี่ยในเรื่องความสวยงามเนี่ยจะเป็นคำตอบในเรื่องของฮวงจุ้ยในหลายๆข้อเลย ดังนั้นลอง ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องฮวงจุ้ยให้คุณลองคิดถึงความเป็นจริงเลยว่าอะไรที่มันไม่สวยงามนั่นแหละมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคำตอบของทางด้านฮวงจุ้ยเหมือนกันข้อที่หก
ข้อที่
ทำไมประตูห้องน้ำถึงไม่ควรอยู่ตรงกับประตูห้องนอน คนจีนเชื่อว่าถ้ามันอยู่ตรงกันเนี่ยพลังงานที่ไม่ดีจากห้องน้ำมันจะไหลตรงเข้ามาสู่ในห้องนอนทำให้คนที่อยู่อาศัยในห้องนอนนั้นเนี่ยเจ็บป่วยง่าย แต่ในเชิงการออกแบบมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น สิ่งที่เราไม่ต้องการให้มันอยู่ตรงกันนั่นเพราะประตูที่มันอยู่ตรงกันสองบานมันเป็นช่องทางของลม ถ้ามันมีลมพัดผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้าไปยังอีกห้องหนึ่ง และพอลมมันผ่านไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้ลมทำให้ประตูเนี่ยมันตีกับตีปิดปุ๊บดังปังได้ นี่เป็นเหตุผลข้อหนึ่ง และเหตุผลข้อที่สองก็คือ ถ้าสมมติเวลาคุณอยู่ในห้องนอนแล้วคุณต้องการที่จะเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ พอคุณเปิดประตูห้องนอนไว้ปุ๊บ สิ่งที่คุณจะเจอก็คือ คุณก็จะมองไปเห็นแต่ประตูห้องน้ำ ยิ่งคุณเปิดประตูห้องน้ำไว้มันก็ยิ่งอุจจาตา ข้อที่เจ็ด ประตูห้องน้ำไม่ควรอยู่ตรงกับโถส้วมนั่นเพราะอะไรหรอ เพราะคนจีนเขาเชื่อว่าโถส้วมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดูดพลังงานออกไป ถ้าคุณเปิดประตูห้องน้ำไปปุ๊บแล้วเจอโถส้วมเลย พลังงานที่ดีที่มันไหลเข้ามาทางประตูห้องน้ำมันไปเจอโถส้วมมันก็ถูกดูดฟุบออกไปเลย ส่วนในเรื่องการออกแบบเราก็ไม่นิยมให้ประตูห้องน้ำเนี่ยเปิดไปแล้วเจอชักโครกเหมือนกัน ก็เพราะว่าข้อที่หนึ่งเลยมันอุจจาตา แล้วข้อที่สองถ้าเกิดมีคนนั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำและห้องน้ำนั้นไม่ได้ล็อกพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ คุณประจันหน้ากับคนที่กำลังนั่งอยู่ตรงหน้าพอดี มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีในการออกแบบ ในการออกแบบเรานิยมให้เปิดไปเจออ่างล้างหน้ามากกว่า หรือเปิดไปเจอพื้นที่โล่งๆเพื่อให้เจอแต่สิ่งสวยงาม ดังนั้นจึงไม่นิยมให้เปิดประตูไปแล้วไปเจอชักโครกเหมือนกับทางด้านฮวงจุ้ยเช่นกัน ข้อที่แปด ห้องน้ำไม่ควรอยู่ในห้องนอน เพราะเขาเชื่อว่าในห้องน้ำเนี่ยมันมีพลังงานหยินหรือพลังงานสกปรกอยู่เยอะ ส่วนในห้องนอนเนี่ยมันเป็นส่วนที่มีพลังงานหยางคือพลังงานของคนพลังงานพักผ่อน ถ้าคุณมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอน พลังงานหยินกับพลังงานหยางมันจะผสมกัน ซึ่งมันจะทำให้พลังงานหยางเนี่ยถูกลดทอนลงไป ส่วนในด้านการออกแบบคุณจะพบเลยว่าคนไทยไม่ถือข้อนี้เลย เกือบทุกห้องนอนที่มีการออกแบบใหม่ คนไทยมักจะนิยมให้คนออกแบบเนี่ยใส่ห้องน้ำไว้ในห้องนอน โดยเฉพาะห้อง Master Bedroom คนไทยถือว่าฉันต้องการความสะดวกสบายมากที่สุด ฉันไม่สนว่ามีห้องน้ำแล้วหยินกับหยางมันจะปนกัน ฉันสนแค่ว่าฉันขอแค่ตื่นมาแล้วฉันเดินไปห้องน้ำได้ใกล้ที่สุด สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ถ้าคุณมีห้องน้ำในห้องนอนไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือการระบายอากาศภายในห้องน้ำ ถ้าคุณใส่เพียงหน้าต่างบานเล็กๆที่นิยมใส่กันเนี่ย มันทำให้การระบายอากาศภายในห้องน้ำเนี่ยไม่ดี และความชื้นที่อยู่ภายในห้องน้ำเวลาที่คุณอาบน้ำเนี่ย มันก็จะเข้ามาในห้องนอนทำให้ห้องนอนคุณอาบเสี่ยงต่อการที่จะเกิดเชื้อราต่างๆได้ง่าย ข้อที่เก้า ชักโครกห้ามหันไปทางหน้าบ้านหรือหลังบ้าน เพราะถ้าหันไปทางหน้าบ้านถือเป็นการขับไล่พลังงานที่ดีที่กำลังจะเข้ามา ถ้าหันไปทางหลังบ้านถือเป็นการไม่ให้เกียรติบรรพบุรุษ ซินแสบางคนนี่ไปถึงขั้นว่าไม่ว่าจะมีห้องน้ำกี่ห้องภายในบ้าน ห้ามหันชักโครกไปทางหน้าบ้านและหลังบ้าน จะต้องหันตั้งฉากกับทางเข้าหน้าบ้านหรือหลังบ้านเท่านั้น ข้อนี้เป็นข้อที่เรียกว่าไปไกลและเลอะเทอะมากเลย ซึ่งเราอยากจะบอกว่าในทางด้านการออกแบบเราไม่ได้ถือสิ่งนี้เลย เรามองไปในที่การออกแบบมากกว่าว่า ห้องน้ำกับห้องนอนมันสัมพันธ์กันแค่ไหน แปลนและฟังก์ชันที่วางอยู่ การวางตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์เอ่อการวางตำแหน่งสุขภัณฑ์ต่างๆที่มันควรจะวางอยู่ในแปลนแบบไหนมันถึงจะสวยห้องน้ำมีลีลาท่าทางยังไงไม่ใช่วางหน้ากระดานเรียงหนึ่งอย่างเดียวมันอยู่ที่การออกแบบด้วยส่วนการจะมาบอกว่าห้ามหันชี้ไปทางด้านหน้าทางหลังบ้านข้อนี้เป็นความเชื่อที่ขัดขวางกระบวนการออกแบบอย่างมากทำให้คุณได้ห้องน้ำที่อะไรก็ไม่รู้แทนที่มันจะลงตัวกลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องใช้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะความเชื่อที่คุณเชื่อมากเกินไปและข้อที่สิบห้ามหันหัวเตียงนอนไปทางห้องน้ำเพราะคนจีนเชื่อว่าพลังงานหยินกับพลังงานหยางอยู่ติดกันมันก็จะเกิดการรบกวนกันเกิดการปะทะทำให้คนที่พักผ่อนนอนอยู่ในห้องนั้นนอนหลับไม่สนิทเหนื่อยง่ายและนำพาไปสู่การเป็นโรคต่างๆส่วนทางด้านการออกแบบเราก็ไม่อยากให้คุณเอาหัวเตียงไปชิดกับห้องน้ำหรือแนวสุขภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ผนังเดียวกันเพราะว่า สมมติ ท่อน้ำที่ฝังอยู่ในผนังมันเกิดแตกขึ้นมาพอมันแตกปุ๊บมันจะทำให้ผนังตรงนั้นเนี่ยชื้นเป็นเชื้อราแล้วการที่คุณเอาหัวเตียงไปชิดเนี่ยคุณอาจจะไม่เห็นรอยที่มันที่มันแตกอยู่และทำให้เกิดการซ่อมแซมได้ยากในอนาคต และข้อที่สองก็คือถ้าสมมติมีคนใดคนหนึ่งในห้องเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำและกดชักโครกเสียงชักโครกอ่ะมันดังพอคนที่นอนอยู่มันได้ยินเสียงชักโครกบ่อยๆมันก็อาจจะทำให้รบกวนในเรื่องของการนอนได้ขนาดห้องน้ำที่อยู่ห่างไปไกลๆที่อยู่ชั้นบนเนี่ยเวลาคนเขากดห้องชักโครกเนี่ยคุณก็ยังได้ยินเสียงเลยและการที่คุณเอาหัวเตียงมาชิดเนี่ยมันจะทำให้ คุณเนี่ยได้ยินเสียงดังชัดมากกว่าเดิมหรือแม้แต่กระทั่งเสียงท่อน้ำดีเสียงอะไรต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำมันก็จะรบกวนการใช้ชีวิตที่คุณกำลังพักผ่อนอยู่ด้วย